มันเริ่มมันเริ่มเฮ้ยมันเหมือนมันจะฟักแล้ว
เออไม่ใช่อย่างนั้นอะเฮ้ยโฟกัสมันล้าวแล้วอะไข่อะ
เฮ้ยเออหยุดหยุดเป่าก่อนไหมหยุดเป่าก่อนไหม
เอ้ยเป่าเป่าเป่าต่อเป่าต่ออุ้ยโฟกัสโฟกัสมันใกล้ฟักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเฮ้ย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  สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิล์ม
หืม
วันนี้ฟ้ามืดเร็วมากเลยเนาะ
อืมนั่นดิโฟกัส
ออกมานั่งเล่นแค่แป๊บเดียวเองอะ
สงสัยฝนแค่ตกมั้ง
นั่นแหละพี่ฟิล์ม
อืม หุย
เฮ้ยพี่ฟิล์มฝนตกแล้วว่ะโฟกัสว่าเดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่า
เออ อืม
ไปไปเร็ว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 
ฮะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวฝนตกแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟิล์ม
ฮะ
ถอยหลังก่อน
อะไรโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
นี่ไข่อะไรอะทำไมเป็นสีเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ ไข่อะไรพี่ฟิล์มแล้วมันมาอยู่ที่บ้านเราได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
มีสามสีพี่ฟิล์มลองจับดู เฮ้ย
หุย ใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่พี่ฟิล์มเฮ้ย
อืม
หรือแม่มันจะเอามาทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
แล้วแม่มันหายไปไหนพี่ฟิล์ม
ไม่รู้อ่ะ
หรือข้างในอาจจะเป็นลูกเจี๊ยบ
เออ
ใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้นะโฟกัส
อืมโฟกัสว่าเดี๋ยวเราอะพาไข่เข้าไปข้างในก่อนดีกว่า
เออเอาสิเอาสิ
เดี๋ยวค่อยๆจับนะพี่ฟิล์มเดี๋ยวไข่แตก
อ่ะ
พี่ฟิล์มก็เดี๋ยวเรารีบวิ่งเข้าไปกันดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
โอเคไปไปกัดฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
พี่ฟิล์ม
หุย
เนี่ยพี่ฟิล์มโฟกัสอยากรู้จริงๆเลยว่าไข่สามฟองเนี่ยคือไข่อะไรอะ
หืม อืมมันอาจจะเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็ดเหรอ
ไข่ไก่
อืมเฮ้ยพี่ฟิล์ม
หืม
หรือมันจะเป็นไข่ยูนิคอร์น
บ้าเหรอเอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะสีมันเป็นสายรุ้งเนี่ย
<laughs> นั่นสิพี่ฟิล์ม
มีตั้งสามสีเฮ้ยอาจจะเป็นไข่จระเข้
ไข่จระเข้
ไข่เอเลี่ยน
เฮ้ย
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 ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหรือว่าไข่เอเลี่ยนมันเอาไข่มาไว้ที่บ้านแล้วแล้วมันก็กลับบนฟ้าหรือเปล่า
เออใครจะไปรู้อ่ะ
นั่นแหละพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มแต่โฟกัสอยากรู้แย่แล้วว่าข้างในคืออะไรอะแล้วมันทำยังไงอะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะอืมอ๋อพิมพ์คิดออกแล้วโฟกัส
อะไรพี่ฟิล์ม
ถ้าเกิดโฟกัสอยากรู้ว่าในไข่เนี้ยมันเป็นตัวอะไรนะโฟกัสก็ต้องทำให้มันฟักอะโฟกัส
อือฮึ ไม่มันฟักเหรอ
ใช่
แล้วจะทำยังไงพี่ฟิล์มให้มันฟักออกมา
เอ้ย ทำไงเหรอ ก็ต้องให้ความอบอุ่นมันละมั้งโฟกัส
เหรอพี่ฟิล์ม
ใช่เหมือนแม่แม่ไก่ที่กกไข่อะโฟกัสให้ความอบอุ่นอะอืม
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่
ก็ดีนะพี่ฟิล์มแล้วเราจะใช้วิธีไหนอ่ะ
อ่า วิธีไหนเหรอ เอ่องั้นลองถูไข่ไหมแล้วก็เป่าๆให้มันแบบอุ่นๆนะ
อ๋อ
เออ
ดีนะพี่ฟิล์ม
เหมือนตอนที่เราถูมืออย่างงี้มันก็จะอุ่นใช่ไหม
อ๋อใช่มันก็จะอุ่นโอเคมาพี่ฟิล์ม
อ่ะ ลองดู
เอาเลยนะ
เรื่องละ
โอ้พี่ฟิล์มถูแรงไปถูแรงไป
คือถูแรงไข่แตกนะโฟกัส
ฮ่า
เอาโฟกัสตื่นตื่นตื่น หืม
ฟิล์มนี่ก็อุ่นแล้วนะทำไมมันยังไม่ฟักออกมาสักทีเนี่ย
โอ้ยมันคงไม่มาแป๊บเดียวหรอกโฟกัสต้องทำนาน
อ้าว อ้าวเหรอ
โอ้ยถูจนเจ็บมือแล้วเนี่ย
ใช่สิพี่ฟิล์มเนี่ยพี่ฟิล์มเราถูว่าไข่มันเย็นเร็วมากเลยมันไม่ได้ร้อนให้เราต่อเนื่องอะพี่ฟิล์ม
เออก็จริงนะ
แสบมือไปหมดแล้วเนี่ย
อืม เฮ้ยเอางี้ไหมงั้นเราหาผ้ามาดีกว่าหาผ้าที่มันหนาๆอุ่นๆน่ะ
หึ เออก็ดีนะพี่ฟิล์มแล้วแล้ว
เออ ใช่ไหมนี่ฟิล์มว่าน่าจะดีกว่าการถูไข่อ่ะ
ได้พี่ฟิล์มได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาผ้ามาก่อนเลย
อ่ะ อ่ะเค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 
เราก็ถูไข่ก่อนละกัน อืมถูจนมือลอกแล้วเอ้ยพี่ฟิล์มมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วนี่ ผ้านี้ก็น่าจะหนา
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสถือให้นะ
อ่ะฮะอ่ะ อืม
เอ๊
เอาปูอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ได้ใช่ไหมฟิล์ม
อืม
โอเค
อืม
อ่าได้อยู่ได้อยู่
อ่ะโฟกัสเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันถูๆแล้วก็เอาผ้าห่มเอาไว้นะ
ได้พี่ฟิล์มได้ได้งั้นเดี๋ยวเราเอาผ้านั้นกันไหม
อืม อ่าอ่า
อืมเข้ามาอ่า
โอ้ยระวังไข่แตกนะโฟกัส
พี่แตกแล้วพี่อ่ะแล้วก็กอดไว้นะพี่ฟิล์ม
อ่าฮะ
อืมแล้วก็กอด
อ่าเอ้ยระวังแตกนะ
ไม่แตกพี่ฟิล์มไม่แตก
อ่าอ่า
แล้วก็กอดมันไว้อบอุ่นจะได้เหมือนแม่มันกอดไง
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เออพี่ฟิล์มกอดบ้างไหมพี่ฟิล์มกอดบ้างไหมอ่า
เอาใหม่เอาอย่างนี้แหละ
อ่า
อย่างนี้ก็พอ
ได้ได้เออไม่จริงเลยพี่ฟิล์มน่าจะฟักแล้วแหละ
อ่าลองดูลองดูโฟกัส
เฮ้ย นี่ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ยไข่ฟักหรือยังเนี่ย เฮ้ยยังไม่ฟักอีกเหรอเนี่ยยังอบอุ่นไม่พออีกเหรอพี่ฟิล์มไข่ยังไม่ฟักเลยอะ พี่ฟิล์ม พี่ อ้าวพี่ฟิล์มหลับแล้วเนี่ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ฮะฮะฮะ
พี่ฟิล์ม
ฮะ
นี่ก็ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วอะโฟกัสกอดไข่ไข่ยังไม่ฟักเลยอะ
หรอ ทำไงอ่ะ
นั่นแหละพี่ฟิล์มมันไม่อบอุ่นพอเหรอ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยรู้ไม่ไหว
ทำไงดีอะโฟกัสเอ่อ ฟิล์มว่าเราลองเอาวิธีอื่นไหมโฟกัส
วิธีอะไรพี่ฟิล์ม
เอ่ออ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวฟิล์มเอานี่มาก่อน
ไปไหนพี่ฟิล์มไปไหน
นี่
อะไรพี่ฟิล์ม่
นี
ไฟเอามาทำไมพี่ฟิล์มเอามาส่องหน้าโฟกัสเหรอ
ใช่ ใช่ไม่ใช่เอามาส่องไข่เนี่ยเพราะว่าไฟเนี่ยมันร้อนโฟกัส
อ๋ออ๋อจริงด้วยพี่ฟิล์ม
อาจจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นไงมันอาจจะอบอุ่นไม่พอโฟกัส
อ๋อได้พี่ฟิล์มได้ได้ได้
ก็แต่ไปหน่อยโอ้โห
ไปไหน
มันตกทำไงเนี่ย
เอาดิอ่า
อ่ะ
อยู่ด้วยกันนะโอเคเอาเลยพี่ฟิล์ม
โอเคเดี๋ยวมึงนะมึงนะมึงจับอะไรให้เรียบร้อยก่อนอ่ะเปิดแล้ว
โอ้โห พี่ฟิล์ม
อืม
สว่างมากเลยอ่ะ
ใช่โฟกัสโอ
โอ้ นึก้ว่าพระอาทิตย์
อ่ะ
ตาจะบอดไหมเนี่ย
นี่โฟกัสมึงส่องไว้อย่างนี้เลยมันจะอุ่นไง
พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะวิธีนี้น่าจะ
อี
work นะพี่ฟิล์ม
คิดเหมือนกันโฟกัส
โฟกัสว่าเดี๋ยวเรานั่งรอกันไปเรื่อยๆดีกว่า
อืมได้เลย ไกลยังไกลยัง
เฮ้ยมันจะได้เว้ยมันจะได้แล้ว อืม
อืม
พี่ฟิล์ม
หืม
นี่ก็นานแล้วนะยังไม่ฟักอีกอะ
ใช่นั่นสิโฟกัส
ขนาดไฟยังช่วยไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
อืม
ไงดีอะตอนนี้ฟิล์มคิดว่าฟิล์มก็หมดวิธีแล้วนะมันคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย
รอ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
หึ
โฟกัสโฟกัสคิดออกอยู่วิธีหนึ่ง
อ่าอะไรโฟกัสลองเอามาลองเอามาอ่าอ่า
วิธีนั้นน่าจะได้ผลแต่โฟกัสจะเอาไดร์เป่าผมมาช่วย
เฮ้ย ก็ลองดูโฟกัสลองดูเออ
ใช่ไหม ได้ใช่ไหมพี่ฟิล์มเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าได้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  คิดได้ว่าผมเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ได้หุยอ่ากัดลองเลย
เอาเลยนะพี่ฟิล์ม
อ่ะฮะ
อ่าเอาช่วยกับไฟเลย
เฮ้ย ไข่กระเด็นโฟกัส อุ้ยร้อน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 อ๋อ
พี่จับไปก่อนพี่จับไปก่อน
มันร้อน
เอามันร้อนเหรอ อ๋อร้อน
โหยโฟกัสนี่โฟกัสจะฟักไข่หรือโฟกัสจะปิ้งไข่เนี่ยร้อนมากเลยเนี่ยโฟกัสเบาเบาเบาลงนิดนึง
เออน่ะพี่ฟิล์ม
เบาหน่อยเบาหน่อยร้อนไปร้อนไป
พี่ฟิล์มร้อนก็ดีอยู่แล้วเนี่ยไข่จะได้ฟักเร็วๆ
กัสจะกินมันหรือยังไงมันมันสุกอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ไม่ดิ เฮ้ยพี่ฟิล์มเห็นไหมเห็นไหม มันเริ่มมันเริ่มเฮ้ยมันเหมือนมันจะฟักแล้ว
เออไม่เพียงงั้นอะเฮ้ยโฟกัสมันร้าวแล้วอะไข่อะ
เฮ้ยเออหยุดหยุดเป่าก่อนไหมหยุดเป่าก่อนไหม
เอ้ยเป่าเป่าเป่าต่อเป่าต่ออุ้ยโฟกัสโฟกัสมันใกล้ฟักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ฟิล์ม
โฟกัส
นี่มันคือไข่เป็ดนี่
ใช่โฟกัส
แล้วทำไมเป็ดออกมาตัวใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวขอส่องก่อนนะอุ้ยโฟกัสฟิล์มว่านะนี่เป็นไข่เป็ดยักษ์แน่ๆเลยอะ
นั่นสิพี่ฟิล์ม
เอ้ย นี่ขนาดตัวเด็กนี่มันขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดมันโตมันจะขนาดไหนอะโฟกัส
นั่นสิพี่ฟิล์ม
แล้วนี่แค่สามตัวเนี่ยโอ้โห
หรือว่ามันจะแบบว่าตัวใหญ่เท่าบ้านเราเลยอะ
โอ้อาจจะใหญ่กว่าบ้านเลยอาจจะใหญ่เท่าตึกเลยโฟกัส
น่าจะใหญ่เท่าโลกเลยเหรอ
อุ้ยอาจจะใหญ่เท่าไคจูเลยโฟกัสโอ้โหกอซิลล่ากอซิลล่าโอ้โหแบบเท่าโอ้โห
โอ้ ฮะ อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม
ฮะ
มันเรียกหรือว่าแม่พี่ฟิล์มได้ยินไหม
ได้ยินโฟกัส เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มแสดงว่ามันน่ะต้องเห็นพวกเราเป็นแม่ของมันแน่ๆเลยอะ
ฮะ ก็อาจจะใช่นะโฟกัสเนี่ยเขาว่ากันว่าถ้าเกิดลูกเป็ดลูกไก่เนี่ยเห็นสิ่งใดเป็นสิ่งแรกอะสมมติว่ามองอะไรเป็นสิ่งแรกใช่ไหมหลังจากฟักมาเนี่ยมันคิดว่าสิ่งนั้นเป็นแม่มัน
อะฮะ จริงเหรอ
จริงโฟกัส
แสดงว่าถ้าเกิดมันฟักมาแล้วมันเห็นเก้าอี้แสดงว่าเก้าอี้ก็ต้องเป็นแม่มันสิ
มั้งไม่รู้
เออเฮ้ยพี่ฟิล์ม
หืม
แล้วว่าแต่แล้วถ้าเกิดเราเป็นแม่มันมันจะตามเราตลอดไหมอะ
อ๋อก็น่าจะใช่นะไม่เห็นกันเป็นคนแรกอะมันต้องตามโฟกัสแน่เลยอะ
เห็นพี่ฟิล์มเหมือนกันนะต้องตามพี่ฟิล์มอะ
เออไม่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 อะไม่เห็นกัสก่อน
แต่พี่ฟิล์มแล้วเป็ดตัวใหญ่ขนาดเนี้ยอาหารเราจะพอเลี้ยงไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เฮ้
ทำไงดีอะ
ย โหพี่ฟิล์มแค่ฟักออกมามันก็จะกินข้าวแล้วว่ะ
อุ้ย แล้วถ้าเกิดมันโตไปอ่ะมันตัวใหญ่ยักษ์แล้วมันไม่มีอะไรกินมันมากินเราไหมอ่ะ